สวัสดีครับทุกคนผมอาร์ต Noppakit นะครับวันนี้ก็อ่ะ มาทดลองนะกล้องใหม่นะกล้องใหม่ที่จะมาประจำการกับช่องอาร์ต Noppakit ก็คือกล้อง Insta สามหกศูนย์ ace Pro X สอง นะอ่ะ เห็นเขาว่ากล้องตัวเนี้ยถ่ายกลางคืนนะโคตรเทพเลยนะเพราะว่ามีระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยอ่ะ ก็มาลองดูนะว่าเนี่ยคือกลางคืนเนี่ยว่ากลางคืนมีไฟสลัวสลัวอย่างเงี้ยมันจะชัดไหมนะแต่จากที่ดูรีวิวมาคือโอ้โห โดนใจเลยโคตรชอบเลยเพราะมันชัดมากกลางคืน อันนี้ก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะกับกล้องตัวนี้ยังใหม่อยู่ ก็ ยังตั้งค่าหรือ setting อะไรมุมกล้องอาจจะดูแปลกๆไปยังไงก็ต้อง ค่อยๆปรับกันไปนะใช้ไปทดลองไป เดี๋ยวจะพาวนเข้าเป็นตลาดนะว่าไปดูแสงสีในตลาดหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะกล้องมันจะโอเคไหมมันจะว้าวหรือเปล่า เสียงก็หึ่มบึ้มบึ้มบั้มบั้ม เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตลาดดูว่าตรงที่มีของกินขายเยอะๆ แล้วก็ดูแสงสีดูไฟดูมีมันมืด ไหม หรืออะไรยังไงมันว้าวหรือเปล่ามันดีหรือเปล่าจะคุ้มกับเงินที่เราเสียตังค์ซื้อไปไหมนะ คือ แต่ก่อนช่องเราก็ใช้ GoPro ไง GoPro เก้า ก่อนใช่ไหม GoPro เก้า เสร็จแล้วก็ ซื้อเพิ่มนะซื้อเพิ่มเป็น GoPro สิบเอ็ด นะ GoPro สิบเอ็ด นี่ก็ ถ่ายกลางคืนดีกว่า GoPro เก้า ถ่ายถ่ายกลางคืนดีกว่า GoPro เก้า ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ อ่าแล้วพอ เราก็มาเจอรีวิวอ่ะพวกโฆษณาในเฟซอ่ะให้ว่าเขาว่าโปรโมทไอตัว Insta สามหกศูนย์ ace Pro สอง เนี่ยคือโอ้โหเห็นวิดีโอ preview มานะให้ว่า โอ้โหว้าวเลยคือว่าโหคิดในใจกูต้องเอาตัวนี้ให้ได้นะ ที่เอามาเพราะว่ากลางคืนอย่างเดียวเลยอะถ่ายกลางคืนคือมันแจ่มว้าวมาก เป็นไงผู้ชม เห็นไหมตอนนี้ผมยังไม่เห็นภาพนะผมถ่ายอยู่ผมยังไม่เห็นภาพต้องไปตัดก่อนถึงจะเห็น เนี่ยให้ขับล่อนในตลาดมหาชัยดูก่อน เดี๋ยวจะพาไปตรงศาลเจ้าพ่อด้วยเห็นเขาว่ามีงานนะ อันนี้ที่ setting ตอนนี้คืออ่า ลองแบบมามั่วๆดูก็คือโหมด Pure Video โหมด Pure Video แล้วก็เป็น ชุดสีนี่เป็นแบบ standard นะยังไม่ใช้สีของ Leica เอาแบบ standard ก่อนเพราะว่าจากที่ลองเล่นๆดูนิดๆหน่อยๆอะคือเหมือนว่า Leica เนี่ยจะออกครึ้มๆมืดๆนิดนึงแล้วมันก็มีโหมดที่เรียกว่าโหมด night นะโหมด night กลางคืนโหมด night นี่คือ contrast จัดเลยอะแบบถ่ายออกมานี่คือตัวคนนี่อาจจะเหลืองติดส้มได้เลย ก็เลยเป็นโหมดสี standard ก่อนแต่เป็นโหมด pure video นะ อันนี้ก็ตั้งถ่ายเป็นแบบ โฟร์ เค ห้าสิบ เฟรมนะ แต่เดี๋ยวก็จะเอาไปอัพลงในเฟซด้วย แต่ใน Facebook เนี่ยเดี๋ยวจะปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เพราะว่า โฟร์ เค มันไม่ได้ไง มันใหญ่เกิน Facebook จะรับไหว อันนี้ก็พาเข้าซอยมืดเลย ไฟสว่างน้อยมากอันนี้ซอยนี้ แต่ช่วงหลังๆที่แบบว่าการตลาดกลุ่มกล้อง action cam เขาต่อสู้แล้วนะ แต่ละค่ายทำออกมาดีมาก แต่ GoPro นี่รู้สึกว่าห่วย ห่วยบอกเลยว่าห่วยกลางคืนนี่แย่มาก พวกอ่า ค่าย Insta สามหกศูนย์ก็ทำ action cam ออกมา แล้วก็อะไร ดี เจ ไอ ก็ทำออกมา พวก ดี เจ ไอ Pro Action Pro ทุกอย่างเนี่ย อันนั้นก็ทำออกมาดีมากเลย คือว่าถ้าเทียบกันจริงๆอ่ะ GoPro เนี่ย GoPro รุ่นใหม่อ่ะ เทียบกับ พวกนี้ไม่ได้เลยนะ คือเหมือนว่า GoPro กักสเปคอ่ะ เออ แล้วอย่างหนึ่ง GoPro นี่เครื่องร้อนไวมาก แล้วแบตหมดโคตรเร็วเลย ถ้าที่ผมเป็น user ใช้เองนะ GoPro อ่ะ คือต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันเนี้ย GoPro สู้ค่ายอื่นไม่ได้เลยนะ ค่ายอื่นเขาไม่กักอ่ะ คือว่าเขาปล่อยเต็มมาเลยอ่ะ แงตรงนี้ก็มีไฟสวยเลย ไม่รู้ว่ากล้องเราจะประมวลผลยังไงนะ โหรถเยอะเว้ย อันนี้ก็เป็นงานลอยกระทงนะ เขาจัดก่อนไง จัดก่อนวันจริงก็ลองเทสงานคนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่เขามีอะไรกันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงช่วงตรงนี้มาตรงนี้ก็จะมืดหน่อยนะ ดูซิว่ากล้องเนี่ยมันจะเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าเห็นไม่เห็นหรือมันประมวลภาพเป็นแบบไหนนะ เพราะว่ายังถ่ายอยู่ไง ไม่สามารถดูหน้าจอได้ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าคล้ายๆสวนสุขภาพนะวิ่งออกกำลังกายได้ คือจะวิ่งได้สองที่ตรงนี้ก็วิ่งได้แล้วก็ตรงสนามกีฬาก็เป็นที่วิ่งใหญ่เลยเป็นสนามมาตรฐานเลยแหละ ตรงนั้นนะผมไปวิ่งบ่อย สาวเยอะมากนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปตรงที่ช่วงที่มันมืดๆเลย เดี๋ยวพาเข้าซอยนี้ด้วยซอยกิโลหนึ่งอ่าไปดูเลยว่าจะเห็นหน้าสาวๆชัดหรือเปล่านะกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งเออ โอ้โห ได้คอนเทนต์เลย ติดไฟแดงครับ สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้าเตรียมตัว ยกล้อเลยวะ <laughs> ยกล้อเลยไหม <laughs> ใจเย็นก่อน <laughs> เนี่ยคว่ำ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมซอยกิโลหนึ่งกันนะ ของดีเมืองมหาชัยหรือเปล่าวะ <laughs> แชวบถึงแล้วจ้าซอยกิโลหนึ่ง ดูทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายทางขวาก็มีนะ วิววิว เห็นกันไหมเห็นกันไหม โอ้โหนี่นั่งกินข้าวกันอยู่ นี่นั่งอยู่คนเดียว นี่ไฟสลัวสลัวเฮ้ยเราอย่าชำเลืองมองเขาดิเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาหาว่าเราแอบดูนะ <laughs> เป็นไงทุกคนเห็นไหมเห็นกันหรือเปล่า อ่าซอยก็มีแค่นี้แหละซอยเดียวสั้นๆประมาณ สองสามสองร้อยเมตรนะซอยก็มีสุดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราจะพาออกถนนใหญ่ด้วยถนนใหญ่นี่ก็ตรงช่วงนี้ไฟจะไม่ค่อยมีนะไฟส้มๆอ่อนๆนะ พาไปดู ดูซิว่ามันจะชัดไหม ไม่ไงแหละ ขอลั่นหน่อยเถอะ โอ้ท่อตดปัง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 เลย อันนี้เปิดโหมด low นะ เปิดโหมด low แบบว่าความเร็วต่ำสุดอะยังไม่ใช่ full power นะ ถ้า full power ลั่นตรงนี้เยอะเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรกดด่ากดอะไรก็ได้นะ เข้ามาในช่องอาร์ต Noppakit นะครับ หรือ Facebook ก็ Noppakit Sinpariyapat ครับ คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมทุกคนจุ๊บๆบ๊ายบาย